One two three four five
สวัสดีครับ
ครับ
อยู่กับเราสกาบอยครับ ประชดประชันในสัตว์ประชดประชัน
ไป
เสียงกบพวกมึงหมดแล้วแหละ
ดูกับ รายการทำอะไรก็ได้นะครับวันนี้มีเกมมาให้เล่นชื่อเกมว่าสั่งกินเป็นกินสั่งหยุดเป็นหยุดครับ เกมตามชื่อเลยตามชื่อเกมเลยหน้าที่ของมึงเลยนะคือการแข่งกันกินน้ำในแก้วนี้ให้หมดไม่ยากนะ
ยาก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 
ก็คือใครหมดก่อนชนะ มึงต้องบอกให้ยากดิเหี้ย
มึงจะฝืนใจกูทำไมอ่ะกูยาก
ไอ้เหี้ยน้ำแค่แก้วเดียวมึงกินหมดอยู่แล้ว
เออ
ความสั่งคือสั่งให้พวกมึงกิน
อ่ะ
เฮ้ย
หรือหยุด
เฮ้ย
สั่งกินมึงยกกินกูสั่งหยุดมึงวาง
เฮ้ย
ถ้าทำนอกเหนือจากที่กูสั่งโดนเพิ่มอีกหนึ่งแก้วแค่นั้นเอง
แล้วคนคนคนชนะได้เลย
ได้ดีใจได้เสียงปรบมือได้ความภูมิใจของทุกคนครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองกันลองลองอ่ะถือจับแก้วไว้ในมือเอ้ยวางมือไว้อย่างงี้วางมือไว้บนโต๊ะอ่ะ กิน พออ่ะไงง่ายไหม
ง่าย
ยังไม่ทันได้แตะลิ้นเลย
ง่ายไหม แค่นี้แค่นี้ไม่ยากไม่ยากไม่ยากพร้อมนะคนที่ชนะคือน้ำหมดแก้วก่อนแต่อย่าลืมนะทำผิดพลาดหรือเกินอย่างที่กูบอกโดนเพิ่มหนึ่งแก้วโอเคนะ
คนนี้ พ่อกูอ่ะ
กิน พอ กิน พอ พอ
ยังไงเล่า
พอ เอ้ยกิน พอ กิน
เออ
กินอ่าเรียบร้อยเอ้ย
โดนโดนเอาเอา
เฮ้ยถูกแล้วแล้วกูสั่งกินอยู่อ่า
เอาเว้ยก็โดนดิ
ไม่มันก็หยุดก่อนไอ้สัสมึงก็จะกินให้หมดเลยเหรอ
เออเออมันหยุดก่อน เฉยเฉยกติกาไม่ไม่เที่ยงตรงว่ะ
แม่ง
เฉย
กูกำลังสับสนกับกติกาอยู่ตอนเนี้ย
เฉยไม่ได้แล้ว
ไม่เฮ้ยอ่างเปล่าอ่างเปล่ากูอิ่มแล้วเนี่ย
คืออันนี้คือกูต้องกินให้หมด
ใช่มึงต้องเป็นสองแก้ว
ก็กินแก้วนี้ให้หมดแล้วก็กินแก้วนี้ต่อผมหมดแล้วนะไปแล้วบ๊ายบาย
เออ
เออ
เชี่ยมันมาเร็วจังวะ
อ่ะเดี๋ยวนั่งนั่งรอนั่งรอ เอาแก้วเอาแก้วออกด้วย
เฮ้ยมึงดูดิหัวหัวก็กลมทำไมทำไมเหลี่ยมจังวะ
เออเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักอ่ะ
เออ
กิน พอ กิน พอ กิน พอ พอ
ไม่
เฮ้ย
ไม่อะไรหรอกตอนกูวางอะน้ำกระชอกเข้าตากูอีก
เฮ้ยเนี่ยถ้ามึงแบบมีสติไม่รีบนะถ้าค่อยไปเนี่ยพวกนี้มันจะหมดแล้ว
คนเรามันมีสมองอ่ะ หรือเป็นเพราะว่ากูกำค้างไว้วะ
เมื่อกี้มึงเพิ่งกินข้าวมาไงมันอยากกินน้ำให้เยอะๆพอไหม
อ๋อ คอแห้ง
สักแก้วไหมล่ะมึงอ่ะคนติ๊กเอ้ยอ่าให้มันแก้วนึงมันอยากให้มันเล่นด้วยหน่อย
ไม่เอา กูจะกินเดี๋ยวกูเอาข้าวมานั่งกิน
เฮ้ยกินช่วยกินช่วยเพื่อนไงกินช่วยเพื่อน
ให้ให้มันช่วยแก้วนึงอยากให้มันกินด้วย
ได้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 
โอเคโอเคแต่ถ้ามึงทำผิดก็มึงก็เพิ่มนะ
น่าน่าสนุกสนุกคือเกม
มาเกมคือเกม
ชนะ
คอนเทนต์คอนเทนต์
ชนะสบาย
เกมคือเกมกิน พอ
อิ่มไอ้เหี้ย
กิน พอ กิน พอ พอ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยกิน พอ
หมดแล้วหมดสองคนเลย
ไอ้เหี้ย
ไปไปชิงกันมึงอะนั่งเท่าๆกันเลยกูไม่อยู่
กิน พอ โอ้ยโอ้ยเอาเยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตามปากยังตามแก้วอยู่เลย
คือแบบแม่งเริ่มเป็นระบบแล้วเป็นระบบแล้วแบบ กิน กิน
เฮ้ยมันวางไอ้มันวาง
อ่ามึงจะวาง อ๋ออ๋อโอเค
อ๋อมันยังไม่หลุดจากปากเลย
อ๋ออ๋อ
เอาละโอเคโอเคโอเค
หมดแล้วนะครับแก้วแรก
อ่ะตั้มกินด้วยมามาเดี๋ยวสั่งเลยตั้มกิน แก้วนี้ของมึงเลย
เออเออเออเอา
อ่า
เอา
ใจสั่นนะแกกิน พ่อ
กิน
ยัง เอากินเหรอ
เออเอาเอาไว้เอาเพิ่มไปเราเอาเพิ่มไปเฮ้ยฟังหน่อยดีน้องอยู่ตั้งใจฟังหน่อยดี
เขามีสองคนพอแล้วไอ้เหี้ยนี่กะอิ่มเลยมั้ง
แล้วแล้ว
กินพอ มามากูอยากได้กรรมการคนเดิมอ่ะ
กิน พ่อ
กิน
พ่อ กิน
พอ
กิน
พอ
กิน กิน พ่อกินพ่อ มามาแข่งกันสองคนตามสั่งดิกูสั่งไม่หาเลยว่ะเร็ว
ไม่เอาถือว่ากูเป็นกรรมการคนเดียว
เออฟังมึงคนเดียว
ทุกอย่างอยู่ในสายตากู
เฮ้ยมึงกินโค้กไอ้สัตว์ใจเย็น
กูจะพี่กัน กูที่กัน
เออ
กิน
พ่อ
พอ อ้าวอะไรอย่าไปฟังเขาบอกฟังคนเดียวพอ
อ๋ออย่าไปฟังเอ้ย
เออเออ
ฟังแค่กูเท่านั้น
เออ
ฟังแค่กูเท่านั้น
มึงรำคาญไหมมึงรำคาญไหม
กิน
พ่อ พ่อ
กิน
คู่เลยแต่คนละแก้วคนละแก้ว ฟังแค่กูฟังแค่กูจะได้ลิ้มรสความรู้สึกของกูที่โดนเจ็ดแก้ววันนั้นน่ะก็แพ้ครับ
เฮ้ย
โดนทำโทษเจ็ดแก้ว
เฮ้ยมันไม่ยิ้มแย้มเลยวะเฮ้ยมันไม่ยิ้มแย้มเลยวะกิน กินพอ
เฮ้ยหิวน้ำอ่ะ
อืม เอาเอา
กิน กินพอ
ตามตามเอามือตรงหัวด้วย
ขยับแก้วคู่เลยเว้ยขยับแก้วคู่เลยเว้ย
ตรงนั้น
เออ
เอาข้าวออกเลยเอาเอาข้าวออก
เออ
กิน พอ กิน พอ กิน
ไอตัวนี้แค่จิบจิบอย่างเดียวเลยว่ะ
กิน เป็นกลยุทธ์
เอ้าไปดี
สมาธิสมาธิอยู่
เร็วเลยนะ เร็วนะ
กิน พอ
เสียงคำรามเสียงคำราม
โอ้เต็มปาก กิน พอกิน กินพอ กินพอกินพอกิน กินพอกิน
มันกระตุก
เอางี้ดีกว่ากูถ้าให้ก่อนกูบอกกินพอกินพอไปเลยมันก็จะเท่าเท่ากันเนี่ยมันเหลือพอๆกันเลยเว้ย เดี๋ยวกูบอกอึ๊บเดี๋ยวกูบอกกินปุ๊บแล้วแข่งกันเลยนะจะได้ไม่จบเร็วๆ
เออ เตรียมมาเตรียมบ้วนอ่ะมันมันมันกะอมไว้สองแก้วมาแล้วมันก็บ้วนทีเดียว
เกี่ยวปะ
มือไว้โต๊ะมือไว้โต๊ะกิน เกินเกินเกิน ไอ้เหี้ยยังโง่อะ มันไม่มีบทลงโทษมึงก็เอาเป็นเอาตาย
บทลงโทษก็ไม่มี
ไอ้สัส
เออว่ะ
เข้าใจ
เออว่ะ
เข้าใจแหละไม่อยากแพ้
เออว่ะ ลืม
ไอ้เหี้ยบทลงโทษก็ไม่มีแต่กูต้องชนะ โอเคครับถ้าเกิดทุกคนนะครับที่ดูอยู่กำลังแบบว่า
คำราม
อยากเห็นว่าเราทำอะไรกันนะครับก็คอมเมนต์คอมเมนต์มาได้สัตว์ก็คอมเมนต์มา
คอมเมนต์คอมเมนต์มา
ก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe พวกเราด้วยนะครับ